สบายดีกับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคน เก้มากินข้าวนะ
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
วะไปทางนี้ ไปห่วมยินดีนำเขาเจ้า เขาเจ้ามาเชิญไปห่วมยินดีนำพี่น้อง เขาเจ้าออกรถใหม่ ได้มาเชิญไปห่วมยินดีนำว่าซั่น เฮือนใกล้กันนี่แหละเนาะ นี่พี่น้องเฮือนใกล้กันนี่แหละนี่ ก็จะเปิดเพลงทีนั้นนะบัดนี้ <laughs> เชิญไปความยินดีไปได้สิถ่ายคลิปได้บัดนี้
โอ้
ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง
อ๋อมันน่ะแบบ
แจ่มเลยอีซูซุ อีซูซุดีแม็ก เรียกเจ้าของรถเสื้อขาว
มันก็ใช้กันอันนี้ก็
ราคา เท่าไหร่ก่อนนี่ จักราคาเท่าไหร่
คือเห็นลงเทสออกคันใหม่บ่รู้ว่าคันนี้
นี่แหละ
เออคอยเราว่าโอ้
สมาร์ทแคป
ได้รถใหม่นะแท้ว่ะ
เพิ่นเชิญมา
คันนี้จำไว้แล้ว
คำคูณมาสั่นต้มเป็ดบ่เฮ้ย ลุงสีเมืองไปเชิญแต่เช้ามาคำคูณเด้อสั่นต้มเป็ดบ่
คำคูณเพิ่นออกรถใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปี 2022
นี่
มาเห็นทวิตคือว่าสูงจะเทินอยู่ แต่มันอยู่จอดอยู่สูงเนี่ยเนาะ เขาเรียกว่าตัวสูงเลย อ๋อโดนลูกที่เพื่อนจัดหนักใช่ป่ะ
อ่ะเบยอย่าลืมไปยอด หลังคาของน้ำซอยเฮาได้อนี่นะ
ไม่รถไม่
เออเด้อกินลาบไก่ โอ้ ลาบไก่เด้อ
รถใหม่ลุงเฮือนใกล้กันพี่น้องบ่แม่นพ่อมินนี่ออกใหม่เลย
อยากได้รถใหม่ก็เพิ่นช่วยหน่อย
ของเฮามันเก่าแล้วบ่
ของเก่าแล้วเราน่ะ
ร้อยมาใกล้แล้วลูก อย่ามอง กูไปอยู่ทางกูไป ไทยเสียงควงอะไร <laughs> ไทยเสียงควงหน่อย อีซูซุแจ่มเลยพี่น้องเอ้ย สีเทา
นั่นผู้สาวนะ
ฮัม ไปแม่เล่นน้ำผู้สาวไปไป ไปเสย
โอ้ยใส่มาเถอะมาเลย เดี๋ยวมันแม่มาเนาะเดี๋ยวไปไม่ได้นะ
เพิ่นกำลังเฮ็ดน้ำหอมพี่น้อง สิมา
เฮาบอก
อัน หดน้ำรถ
เฮาย่านกาวมันบ่ติด
ผู้เจ้าเพิ่น
ไว้ เทิงบ่ เทิง
มันหัก
เขาบ่ไปยิงน็อตใช้อยู่ว่ะ
เออ บอกอยู่ว่าบ่ให้เฮ็ดข้างนอก เจ้าบ่ได้บอกเขาบ่
บ่ มีแต่ว่าให้งับเข้า อันออก เขาไปยิงน็อต
อันมันก็เสีย
ก็ แล้วเฮามาเฮาก็ได้อยู่ที่เจ้าเฮาแหละ ยิงน็อตใช้บ่เข้าแล้วก็ย่ามันก่อน แล้วจะนำไปโก้เอา คันอยากให้คาบกับน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนเอง ไปให้เขาเปลี่ยนให้โลด เริ่มต้นใหม่โลด เฮาบ่ต้อง
เจ้าของรถเสื้อแดงพี่น้อง
เครื่องนี่ทางร้านเฮานะ โอ้ย เกือบเบิด มันเกือบ
ออกมาสามีเพิ่น
เฮาบ่ได้เช็ค
เออ เฮาบ่ได้ตั้งใหม่เลย เฮาต้องเอาในความมั่นใจ เฮาตั้งใหม่โลด เออ อยู่กับเฮา เกือบเบิด ไฟมันเตือน โอ้ เสียเลย
นี่ไว้ให้ป้าน้อยออก
เก็บดอกไม้ก่อนนะ เข้าในพุ้นติลูก
มาชมรถใหม่ป้าน้อยพี่น้อง มา
เข้าใน เออ
อันน่ะ คำคุณนะเพิ่น
ในเตี้ยมันได้ในเตี้ย
ต่อมาเฮือนแล้ว
อีซูซุจ้า
ไว้ก็เฮ็ดได้เลย
ยังเฮ้ยนะเฮ้ย ตู้บ่
ตู้บ่ บ่นะ ตู้บ่
ลงมาจ่ายอยู่เมือง
บ่แม่น
ไปอันนี้ บ่แล้ว มันเป็นฝาครอบเครื่องมันเลย
ฮะ
ฝาครอบเครื่องมัน
เพิ่นสิ โอ้ย เอาเข้ามาอันแคบโพดเนาะ
ใสปิ๊งเลย
เต้าแจ่มเนาะลุง เต้าผู้เจ้าอะไรนะ ผู้เจ้าเพิ่นอะไรนะ
แล้วเรา ຊີມເບິ່ງດູ ຊີມເບິ່ງດູ
แต่ว่า
ຊີມອີກ
ມັນດີກໍບໍ່ເຮັດເລີຍ.
ຫາໃສ ເອີ
ຄັນສົມບໍ່?
ເຮັດກໍບໍ່ເຮັດ.
ລາບໄກ່ລາບເປັດຖ້າ.
ປານໃດແລ້ວ ກິນເຂົ້າກິນຫຍັງ.
ບໍ່ແລ້ວ ລາບແນວນີ້ແລ້ວ.
ຄັນວ່າອັນຍາກນີ້ກໍບໍ່ເຮັດ.
ລາບໄກ່ຕ້ອນຮັບ.
ແຊບຢູ່.
ກໍບໍ່ດີປານໃດ ມັນກໍຕ້ອງ
ອັນນັ້ນເຄື່ອງໃນມັນບໍ່ຈັກອັນນັ້ນ.
ດີເນາະ.
ບໍ່ຊິຈັກ ຢາກເຄັມໆ ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເປັນຕາແຊບເນາະ. ຜັກ
ເຄັມໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອີ ຖ້າຢູ່ເຮືອນນັ້ນແຫຼະ.
ຕົ້ມບໍ່ທາງນັ້ນ ຊີມດູປະ.
ໄປຍໍຈ້ອຍ ປາຖິ້ມລືມລົງເລີຍ ຖິ້ມລົງແລ້ວມັນກຳລັງ ຮະ
ໂອ້ຍ ເພິ່ນໃສ່ຫົວລະເຂົ້ານະ.
ຫຶ?
ມັນຊິນົວນຳຕົວນີ້ແລ້ວ. ມັນກິນນີ້ມັນກໍຊິ
ໃສ່ຊານຳບໍ່?
ມັນກໍຊິໄປຂີ້ເຫື່ອ ມັນກໍຊິແອກແອກຢູ່ແລ້ວ.
ຊີມ.
ໂອ້ ຊິວ່າມ່ວນຊະລະ.
ລາບໄກ່ລາບເປັດພີ່ນ້ອງ. ເປັດບໍ່ຫຼືໄກ່ປະ?
ໄກ່ຜູ້
ໄກ່ຜູ້ໃຫຍ່.
ແຊບ ແຊບ.
ລາບໄກ່ຜູ້ໃຫຍ່ຕ້ອນຮັບ.
ຊິເປື່ອຍ.
ໂຕລູກໄປໃສລູກ? ຫຶ? ບໍ່ໄປ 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 ເດັກນ້ອຍບໍ່ໄປ. ຄັນເຈົ້າໄປຂ້ອຍກໍບໍ່ໄປໂລດ ຈົບ.
ບໍ່ໄປກໍຢ່າເລີຍ.
ເດັກນ້ອຍ ເອີ ປານນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປນະນີ້. ບໍ່ໄປເດີ ບໍ່ໄປເດີ.
ບໍ່ແມ່ນ
ອີກ 5 ນາທີ.
ເອົາ
ຫາກັນເຈັດ.
ແລ້ວຈະໄປແກ້ໄດ້ຢູ່.
ເທົ່າໃດເອີຍ? ເທົ່າໃດລາຄາ?
ເອົາອອກ ເຂົາກໍໂປ້ໃຫ້ ໂປ້ໃຫ້ ບໍ່ເຫັນເດ້.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີທາງຊິໄປອີກແລ້ວ ຊຸມເຮົານະຊິມີວຽກໄປແລ້ວບັດນີ້ ຊິບໍ່ໄດ້ຢູ່ຊ້ຳບໍ່ຈັກ. ຄ້ຳຄູນເດີລຸງ ຄ້ຳຄູນເດີ ຄ້ຳຄູນເດີ ເຮັງໆ ແຈ່ມຂະໜາດ. ເລາະຫຍັງເອີຍ? ອ້າໂຕ ສ່ອງຄັກຂະໜາດທາງນີ້.
ກີ້ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນລອຍເດ້.
ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນ ມັນແບບດຽວກັນນີ້ແຫຼະ.
ເຂົາຫັນເຮັດວຽກ ຄືເປັນແນວນັ້ນ.
ໄປຫັນໃໝ່ ຫັນປູນ
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນລອຍ
ເປົ່າເດ້ ເຂົາເປົ່າເຂົ້າເດ້ ເຂົາເປົ່າເຂົ້າ ມັນບໍ່ເປົ່າ ມັນກໍບໍ່ເຂົ້າແລ້ວ.
ເພາະຂ້ອຍວ່າຢູ່ ມັນວ່າມັນບໍ່ໄດ້
ເອົາຫົວມັນເກີດເດ້.
ຈິງໆ ມັນບໍ່ໄດ້ແນວນີ້ ເຂົາໄປຫັກເຂົ້າໄດ້ແມ່ນມັນບໍ່
ຫົວມັນເກີດ ແລ້ວໂປ່ງມັນອອກ.
ວ່າມື້ມານະ ມັນບໍ່ໄດ້ຫັກແບບນີ້ ບໍ່ໄດ້ໝຸ່ນແບບນີ້.
ມັນບໍ່ໄດ້ເຈນາແນວນີ້.
ລາບໄກ່ເຕັມກະຊາມ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ກິນນຳເພິ່ນ ເພາະວ່າມີວຽກຊິໄປລະ.
ງາມໆ ເລີຍ.
เอากล้องเอากล้อง
เนี่ยปลากล้วยยังย่างอยู่
ปี 2022 พี่น้องเอ้ยเนี่ย ของเฮาปี 2020 ก็สิเฒ่ากว่าเขาเจ้า 2 ปี
ราคาเท่าไหร่เนาะ แพงเติบแล้วนี่เนาะ
30 ปลายอยู่เนาะ
300,000 กว่าบาทพี่น้อง จ่ายสดงดผ่อน
จ่ายสดงดเทื่อเพื่อทวง
ปลาลาบไก่ใหญ่
เมื่อถ้าพ่ออีกล้วยมาแล้วบอกมันเด้อว่าลงของ กำลังยังนึ่งข้าว
ไป
ยังนึ่งข้าวแน่ ปลากล้วยยังนึ่งข้าวอยู่ สิไป
ยังนึ่งข้าว แก้วเขาก็ขึ้นมา เอ้า เอาได้มานึ่งข้าวที่นี่เลย บ่
มาค้ำคูณนำเพิ่น เพิ่นเชิญมา เพิ่นเชิญมาค้ำคูณรถใหม่
ค้ำคูณรถใหม่เพิ่น เพิ่นบอกให้มาค้ำคูณนำเพิ่นแน่เพิ่นว่า มันยินดีนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ ออกรถใหม่
อันนี้อัน
ใส่ป้ายแดง
แม่เฒ่าเพิ่นอันนี้
ยังบ่ทันได้
แม่เฒ่าเจ้าของรถ
โอ้ย อันนี้ก็ได้
กำลังหญ้าเอ้ย เตี้ยก็อยากได้ โอ้ย
เตี้ยเตี้ย
ปะ ไปเตรียมเฮากะ
ไปพี่น้องเอ้ย
บอกแล้วแน่ ไปก่อนเลยปะ
คลิปต่อไปอยู่ดอนเทียนพี่น้องเอ้ยเนาะ พาครูบาเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้เนาะ พาครูบาเพิ่นไป
ฉันข้าวป่า
แม่น ไปฉันข้าวป่า เฮาสิเอารถเฮาไป พาเพิ่นไปพุ้นแหละ ดอนเทียนพุ้นแหละ
ไปดอนเทียนหั่นบ่
ดอนเทียน
ก็เดี๋ยวว่าดอนเทียนเนาะ
บ่ ดอนเทียน
เออ ไปกินอยู่ดอนเทียน
แม่น
ไก่ตี้
ไปพี่น้อง
ไปพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี สบายดีกับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุขคน เอ้ย มากินข้าวนะ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
ไป ไปทางนี้ ไปร่วมยินดีนำเขาเจ้า เขาเจ้ามาเชิญไปร่วมยินดีนำพี่น้อง เขาเจ้าออกรถใหม่ ได้มาเชิญไปร่วมยินดีนำว่าซั่น เฮือนใกล้กันนี่แหละเนาะ นี่พี่น้อง เฮือนใกล้กันนี่แหละนี่ ก็จะเปิดเพลงทีแล้วนะบัดนี้ <laughs> เชิญไปพ่อมินนี่ ได้สิถ่ายคลิปได้บัดนี้ ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง แจ่มเลย อีซูซุ อีซูซุดีแม็ก เรียกเจ้าของรถเสื้อขาว
มันก็ใช้กันอันนี้ก็
ราคาเท่าใดก็อันนี้ จักราคาเท่าใด
คือเห็นลงเพจออกคันใหม่บ่ หรือว่าคันนี้
นี่แหละ
เออ คอยเราว่า โอ้
สมาร์ทแคป
ได้รถใหม่นะว่า
เพิ่นเชิญมา
อ๋อ คันนี้จำไว้แล้ว
ค้ำคูณว่าซั่น ต้มเป็ดบ่เฮ้ย ลุงสีเมืองไปเชิญแต่เช้ามาค้ำคูณเด้อซั่น ต้มเป็ดบ่
ค้ำคูณเพิ่นออกรถใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ปี 2022 โอ้ ใหม่หน่อย มาเห็นทวิตคือว่าสูงจะเทินอยู่ แต่มันอยู่จอดอยู่สูงเนี่ยเนาะ เขาเรียกว่าตัวสูงเลย อ๋อ โดนลูกเรื่องจัดหนักใช่ป่ะ
อ่ะเว้ย อย่าลืมไปยอดหลังคาห้องน้ำซอยเฮาเด้อนี่นะ
ไม่รถไม่
เออ เด้อ กินลาบไก่
โอ้
ลาบไก่เด้อ
รถใหม่ลุงเฮือนใกล้กันพี่น้อง บ่แม่นพ่อมินนี่ออกใหม่เลย
อยากได้รถใหม่คือเพิ่นช่วยหน่อย
ของเฮามันเก่าแล้วบ่
ของเฮาเก่าแล้ว เก่าแล้ว
น้อยอย่ามาใกล้เลยลูก อย่ามา กูไปอยู่ทางกูไป ไทยเสียงขวางอะไร <laughs> ไทยเสียงขวางหน่อย อีซูซุแจ่มเลยพี่น้องเอ้ย สีเทา
นั่นผู้สาวน่ะ
ฮะ ไปแม่เล่นน้ำผู้สาวไปไป ไปเสย
โอ้ย ใส่มาเถอะมาเถอะ มา เดี๋ยวมันแม่มาเด้อ เดี๋ยวไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมาต้นรถคันนี้
<laughs> เพิ่นกำลังเฮ็ดน้ำหอมพี่น้อง สิมา
เฮาบอก
อัน หดน้ำรถผู้เจ้าเพิ่น
เทิงบ่ มันหา
เขาบ่ไปยิงน็อตใช้อยู่ว่า
แต่บอกอยู่ว่าบ่ให้เฮ็ดข้างนอก เจ้าบ่ได้บอกเขาบ่
บ่ มีแต่ว่าให้งับเข้า
อันออก
เขาไปยิงน็อต
อันมันก็เสีย
ก็
มันบอกเนี่ย
แล้วเฮามาเฮาก็ได้อยู่ที่เช้าเฮาได้ยิงน็อตใช้บ่เข้าแล้วก็ยามันก่อน แล้วจะอันนั้นไปโก้เอา คันอยากให้คาบกับน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนเอง ไปให้เขาเปลี่ยนให้โลด เริ่มต้นใหม่โลด เฮาบ่ต้อง
เจ้าของรถเสื้อแดงพี่น้อง
เครื่องนี่ของหลานเฮานะ โอ้ย เกือบเบิด น้ำมันเครื่อง
ออกมาสามีเพิ่น
เฮาบ่ได้เช็ค
เออ เฮาบ่ได้ตั้งใหม่เลย เฮาต้องเอาในความมั่นใจ เฮาตั้งใหม่โลด เออ อยู่กับเฮา เกือบเบิด ไฟมันเตือน โอ้ เสียเลย
นี่ไว้ให้ป้าน้อยออก
เก็บดอกไม้ก่อนนะ เข้าในพุ้นติลูก
มาชมรถใหม่ป้าน้อยพี่น้อง มา
เข้าใน เออ
อันน่ะ ค้ำคูณนำเพิ่น
ในเตี้ยมันประมาณได้ในเตี้ยนี่
อีซูซุจ้า
ไว้ก็เฮ็ดแน่เลย
อิหยังเฮ้ยนะเฮ้ย ตู้บ่
ตู้บ่ บ่นะ ตู้บ่
ลงมาจ่ายอยู่เมือง
บ่แม่น
ไอ้นี่บ่แล้ว มันเป็นฝาครอบเครื่องเลย
ฮะ
ฝาครอบเครื่องมัน
เพิ่นสิ โอ้ย เอาเข้ามาอันแคบโพดเนาะ
ใสปิ๊งเลย
เต้าแจ่มเนาะลุง เต้าผู้เจ้าอันนี้นะ ผู้เจ้าเพิ่นอันนี้นะ
แล้วเรา ซีมดูหาซีมดู
ฮะ ซีมอีก
ดีกับบ่เฮ็ดเลย
หาใส่ เออ
ขั้นสมบ่
เฮ็ดก็บ่เฮ็ด
ลาบไก่ลาบเป็ดถ่า
ไปไหนแล้ว กินข้าวกินหยังอีก
บ่แล้ว ลาบแนวนี้แล้ว
คันว่าอันยากนี่ก็บ่เฮ็ด
ลาบไก่ต้อนรับ
แซ่บอยู่
บ่ดีปานใดมันก็ต้อง
อันนั้นเครื่องในมันบ่จักอันนั้น
ดีเนาะ
บ่สิจัก อยากเข้มๆ หน่อยนึง
บ่ได้
เป็นตาแซ่บเนาะ ผัก
เข้มหน่อยนึง
เออ ถ่าอยู่เฮือนนั่นแหละ
ต้มบ่ทางนั้น ซิมลูกป่ะ
ไปย่อจ้อย ป้าถิ่มลืมลงเลย ถิ่มลงแล้วมันกำลัง
<laughs>
ฮะ อ๋อ
โอ้ย เพิ่นใส่หัวดอกเข้า
ยากหยังน้อยก็เพียแล้วนี่เฮ้ย
หึ
มันสินัวนำตัวนี้แล้ว
นั่นแหละ
มันกินนี่มันก็สิ
ใส่ซ่านำบ่
มันก็สิไปขี้เหื่อมันก็สินัวแอ๊กแอ๊กแอ๊กอยู่แล้วขนาดนี้นะ
จะน้อยก็เมื่อแล้ว ไปซอย มันเพียรถ
ซิม
แล้วเฮ้ยเขาก็ลง
โอ้สิว่าม่วนซะแล้ว
รถ เอามาเหาะเฮือนก่อน รถก็ดี เรื่องเมื่อกะเมื่อถ่ายอยู่นั่นก็เมื่อเลยสิไปเอา
ลาบไก่ลาบเป็ดพี่น้อง เป็ดบ่หรือไก่ปะ
ไก่ปู
ไก่ผู้ใหญ่ว้าโตลาบไก่ผู้ใหญ่ต้อนรับ
แซ่บแซ่บ มันสิเปื่อยครับ
ว้าโตลูกไปไสลูก
ไปเด้อ
หึ
ไปได้
แม่ผึ่งให้ไป
บ่ไป
เสียงคอยด่าว่าถามมืดๆ
บ่ไปบ่ไปเด็กน้อยบ่ไป คันเจ้าไปข่อยก็บ่ไปโลดจบ
ห่วยมืดเสียง
ไปกะย่าเลยอยู่น้ำป้าอยู่เงินพี่
เด็กน้อยเออ ปานิดยังบ่ได้ไปน่ะนี่
ป้าก็บ่ได้ไป เตี้ยก็บ่ได้ไป
บ่ไปเด้อบ่ไปเด้อ
บ่แม่น
อีก5 นาที
เอาหมูเบ็ด
คุณนี่โทรตามกัน
5กับ7
อีหยัง
แล้วจะไปแก้ได้อยู่นะ
เท่าใดเฮ้ย
เอาน็อตนี่เอาออกเขาก็โป้ให้เวียโป้ให้มันบ่เห็นเลย
เท่าใดราคา ฮะ
อะไร
เนาะถ้าน็อตตัวเดียวโอ้ย
พี่น้องเอ้ยมีทางสิไปอีกแล้วสุภาน่ะสิ
ว้าวเรื่องมันเป็นอะไร
มีเวียกไปแล้วบัดนี้สิบ่ได้อยู่ซ้ำบ่จัก
ไปเวียเอาออกแล้วก็มันก็โป้สีใช่ก็บ่เห็นแหละอันนี้
คำคุณเด้อลุง
แอมอยู่เนาะ
คำคุณเด้อคำคุณเด้อเฮงๆ
ยังงามยังงามแต่เรื่อง
<laughs> แจ่มขนาด
นะว่าเขาไปหันนี่
โลยังเลย
เขาไปหันนี่
อ้าโตสองค่ะขนาดทางนี้
ที่มันบ่ได้เป็น
โอ้มันนะจำนั่นนะ
ก็ทำมา
กี้มันบ่ได้เป็นร้อย
มันบ่ได้เป็นมันแบบเดียวกันนี่แหละ
เขาหันเฮ็ดได้คือเป็นอย่างนั้น
ไปหันใหม่ทางผู้ทำ
โอ้ย
มันบ่ได้เป็นร้อย
เป่าเด้เขาเป่าเขาเด้ เขาเป่าเขา มันบ่เป่ามันก็บ่เป่าแล้ว
เพราะค่อยว่าอยู่มันว่ามันบ่ได้
เอาหัวมันเกิดเด้
ที่มันบ่ได้แน่นี่เขาไปหักเขาได้เนี่ยมันบ่
หัวมันเกิดแล้วโป้งมันออก
ว่ามือมาน่ะมันบ่ได้หักแบบนี้บ่ได้หมุนนี่
มันบ่ได้เจอหน้าแนวนี้
ลาบไก่เต็มกระซ้ำ บ่ได้อยู่ กินนำเพิ่นเพอมีเวียกสิไปละ
งามงามเลย เอากล้องเอากล้อง
เนี่ยปลากล้วยยังย่างอยู่
ปี2022พี่น้องเอ้ยเนี่ยของปี2020กับที่เขาพวกเขาจะ2 ปี
ราคาเท่าไหร่เนาะแพงเติบแล้วนี่เนาะ
30 ปลายอยู่เนาะ
300,000 กว่าบาทพี่น้อง จ่ายสดงดผ่อน
จ่ายสดงดเสือเบื่อทวง
ลาบไก่ใหญ่
เมื่อถ้าพ่อยกล้วยมาแล้วบอกมันเลยเด้อว่าลงของ กำลังยังนึ่งเขาเดี๋ยวนี้นะ
ไป
ยังนึ่งข้าวแน่ ป้ากล้วยยังนึ่งข้าวอยู่ สิไป
ยังนึ่งข้าว แก้วก็ห้องก็ขึ้นมาเนี่ย เอ้า บ่เอาได้มื้อนึ่งข้าวสิได้บ่
มาค้ำคูณนำเพิ่น เพิ่นเชิญมา เพิ่นเชิญมาค้ำคูณรถใหม่
มาค้ำคูณรถใหม่เพิ่น เพิ่นบอกให้มาค้ำคูณนำเพิ่นแน่เพิ่นว่า มายินดีนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ ออกรถใหม่
อันนี้อัน
ใส่ป้ายแดง
แม่เฒ่าเพิ่นอันนี้
ยังบ่ทันได้
แม่เฒ่าเจ้าของรถ
โอ้ย อันนี้ก็ได้
กำลังย่าเอ้ย เตี้ยก็อยากได้ โอ้ย
เตี้ย เตี้ย
ไป ไปเตรียมเฮากะ
ไปพี่น้องเอ้ย
บอกแล้วแน่ ไปก่อนเด้อป้า
คลิปต่อไปอยู่ดอนเทียนพี่น้องเอ้ยเนาะ พาครูบาเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้เนาะ พาครูบาเพิ่นไป
ฉันข้าวป่า
แม่น ไปฉันข้าวป่า เฮาสิเอารถเฮาไป พาเพิ่นไปพุ้นแหละ ดอนเทียนพุ้นแหละ
ไปดอนเทียนหั่นบ่ ก็เรียกว่าดอน ก็เรียกว่าดอนชะโนด
บ่ ดอนเทียน
เออ ไปกินอยู่ดอนเทียน
แม่น ไปพี่น้อง
ไปพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี